ครับสวัสดีครับพบพ้อกับศรัณยาฟาร์มอีกเลยนะครับ คนจนคืออายวันวาเลนไทน์ยังไปไต้หนูครับโอ้ยเดือนแห่งความรักอีกแล้วครับ ผมก็สิมาหากินแลงคือเก่าละครับ อยู่ ประจวบฟาร์มครับโอ้ย ผมก็ได้ คนผู้ให้ที่หาป่าม้านหมานหรอกครับป่ายุสานี่แหละครับมากับหลานผมครับน้องน้ำอุ่นครับกับน้องสาวนี่แหละครับ กับ เจ้าอ่างเปาครับครับมื้อนี้สิมาวานปลานิ่นอยู่สาเก่าล่ะครับเบิ่งครับ สาหน่วยข้างบ้านของประจวบฟาร์มครับหน่วยนี้อาจสิบ่หลายปานใดครับ นี่ครับ มึงครับ เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งภาพบรรยากาศโดยรวมครับของประจวบฟาร์มพื้นที่ ยี่สิบแปดไร่ครับ ครับมีทุกอย่างครับ แนวกินก็มีคุยางหันไปทางนี้ก็กกบักฮุงล่ะครับนี่ครับบักฮุงครับ มะละกอฮอลแลนด์ครับโอ้ย สุกมะละกอกินสุกครับฮอลแลนด์นี่ ความหวานนี่บ่ต้องห่วงครับเบิ่งครับโอ้ยอืม เบิ่งสภาพโดยล้วนโดยร่วมครับโอ้ของประจวบฟาร์มครับ นะครับ ทั้งพุ่นก็สิเป็นหญ้าแพงโกลาพุ่นครับเจ้าของเพิ่นก็หดหญ้าอยู่พุ่นแหละครับ อันนี้ก็ย่ามแรงครับเดินนี่ครับ แหงอีหลีแหละครับมันอยู่ข้างโคกครับ นี่ครับ ตะวันแดงๆเขาว่าโอ้ยครับบรรยากาศจริงสิ ตะเว้นจริงสิครับโอ้ยคิดฮอดบ้านเด้คันผู้ลังคนอยู่เมืองนอกเมืองหน้านี่ครับ วิวจริงสิครับ บรรยากาศกำลังดีครับนี่ครับกำลังเลี้ยงงัวครับงัวกำลังเล็มหญ้าดีแล้วครับยามมื้อแลงนี่ครับคันเป็นคนเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็ได้ครับ ครับบรรยากาศครับพื้นที่กว้างๆ ของประจวบฟาร์มเพิ่นครับ